สวัสดีครับ นี้มาดูตัว เขากวางตั้งที่เราเพาะสปอร์ไว้นะครับ นี่ก็เริ่มเป็นต้นเล็กๆแล้วครับนี่ฮะ วัสดุที่ใช้เพาะก็เป็นพีทมอสนะครับ ต้นเล็กๆเนี่ยเราก็ ควรที่จะแยกได้แล้วครับ เขาจะได้โตเร็วนะครับ วิธีการแยกไม่ยุ่งยากครับ ก็ใช้ฟอสเซปหรือแหนบนะครับ ยาวๆแล้วก็มาหนีบ ต้นแล้วก็มา กดลง บนพิทมอสครับ ตัวนี้วัสดุที่ใช้แยกก็พิทมอสเหมือนกับตอนเรา เพาะสปอร์นะครับ เนี่ย พิทมอสถ้า เราเปิดมาแล้วมันไม่มีเชื้อราไม่มีอะไรเราก็ผสมน้ำใช้ได้เลยนะครับ ผสมให้เปียกทั่วถึงเห็นไหมครับ ให้มันชื้นนะครับ แล้วก็เอาตักใส่ตะกร้าก็พยายามเกลี่ยให้เขาเรียบนะครับ เวลาทำงานมันจะได้ง่ายครับ แล้วก็ใช้ฟอร์เซปนี่ครับ มาหนีบ ต้น เขากวางตั้งต้นเล็กๆนะครับ มากดลงก็ กดลงเหมือนเราดำนานะครับ เขาก็เลยเรียกวิธีการ แยกอย่างนี้ว่าวิธีการดำนานะครับ เนี่ยฮะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับ ก็ลองดูนะครับเนี่ย ก็หนีบแล้วก็มากดลง ระยะก็กะเอาครับตามความเหมาะสมนะครับ ถี่ไป มันก็ต้องแยกได้ไวขึ้น ต้องแยกไวขึ้นนะครับ เพราะว่าต้นเขาจะเบียดกันครับ ห่างไปก็เนื้อที่ครับ เนี่ย หลังจากที่เราดำนาเสร็จแล้วนะครับ เราก็สวมถุงครับนี่เราอย่าลืมทำโครงลวดอย่างเงี้ย ลวดก็อย่าเส้นเล็กไปเส้นเล็กไปก็ จะอ่อนครับ เวลาเราสวมถุงแล้วเราไปวางไว้แล้วเราพื้นที่บางพื้นที่เราไปวางไว้มันใต้รถต้น ในโรงเรือนที่เราปลูกต้นไม้ครับ ถ้าเรารดน้ำไปมันจะอ่อนครับ ลวดมันจะอ่อนแล้วมันจะทำให้ถุงมันตกทับ ต้นกล้าที่เราแยกไว้ครับ มันจะทำให้เสียหายได้ครับ ก็หลังจากแยกดำนาเสร็จเราก็ควรจะสวมถุงครับ สวมถุงแล้วก็มัดปากถุงแล้วก็ไปวางที่แสงลำไรนะครับ แสงน้อยก็ไม่ดีครับ จะยืด โตช้า แสงมากก็จะทำให้ ชายผ้าของเราเสียหายได้ครับ ก็หลังจากที่เราไปวางแล้วเราก็ต้องมาดูความชื้นของพีทมอสนะครับ อย่าให้มันแห้งครับ ถ้าแห้งมัน จะเสียหายหรือจะไม่เจริญเติบโตไม่ดีนะครับ เนี่ย เราจะใส่ออสโมโคสสูตรเสมอไปในตอนเราผสม peat moss กับน้ำก็ได้ครับหรือว่าหลังจากที่เราดำนาเสร็จแล้วก็เอา peat moss มาโรยเอาออสโมโคสสูตรเสมอมาโรยไว้ตรงเนี้ย เพื่อให้ธาตุอาหารเขา ได้กินเต็มที่ครับ เนี่ย ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามหรือกดไลค์กดแชร์ได้นะครับถ้ามีคลิปใหม่เดี๋ยวผมลงมาให้ชมนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณมากครับ